สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกในตักศิลาโหรารู้จริงเรื่องดวงนะครับวันนี้เรามาในช่วงโหราพารวยนะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทัศน์ตักศิลานะครับ ก็สถาบันของเรานะครับก็เป็นสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหรานะครับแล้วก็เป็นมูลนิธิตักศิลาโหราด้วยนะครับ ก็ มีตอนนี้ก็จะมีการทำงานบุญกฐินนะครับที่วัดบ้านพาดนะครับอำเภอบ้านโพนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในวันที่ 18 ตุลานะครับก็อยากจะให้ท่านสมาชิกนะครับหรือผู้ติดตามถ้าอยากร่วมบุญด้วยก็ไปที่วัดบ้านพาดได้เลยหรือโทร add ไลน์นะครับหรือว่าโทรเบอร์โทรเลยนะครับที่ 0923132723 นะครับก็สามารถมาร่วมบุญกันได้นะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับว่าดาวเรียงตัวในวันศุกร์ที่ 16 ตุลา 2563 นี้นะครับดาวจะเรียงตัวอย่างนี้นะครับ ดาวเรียงตัวอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับดาวอาทิตย์กันนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเทสาตีนะครับเป็นเทสาตีฤกษ์นะครับแล้วก็อยู่ในนวางลูกที่9นะครับดาวพุธก็เป็นวรโคตนวางด้วยนะครับตอนนี้อาทิตย์เป็นวรโคตนวางนะครับ มาดูดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ก็อยู่ร่วมราศีเดียวตอนราศีเดียวกันกับดาวอาทิตย์เลยนะครับคือราศีกันนะครับก็เป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานราชาโชคนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่7นะครับ ดาวจันทร์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ปู่เอกได้นวางปู่เอกนะครับมาดูดาวอังคารครับดาวอังคารย้ายมานะครับ ก็คือเขาเดินถอยนะครับ เขาเดินถอยมานะครับดาวอังคารเดินถอยนะครับอยู่เป็นสัมมโนฤกษ์นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานจุลจักรนะครับอยู่ในนวางลูกที่9ดาวพฤหัสนะครับก็ได้มาตรฐานก็ได้เป็นวรโคตนวางด้วยนะครับแล้วก็เป็นนวางปุเอกด้วยนะครับก็ย้ายมานะครับย้ายมา วันที่9ตุลานะครับเดินถอยมานะครับ แต่ก็อยู่ในนวางที่ดีนะครับ มาดูดาวพุธก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวจันทร์นะครับอยู่ในราศีกันนะครับก็ ดาวพุธก็ได้เทสาตีแห่งฤกษ์นะครับเป็น ได้มาตรฐานเกษตรนะครับแล้วก็ได้อุดด้วยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับอยู่ในนวางลูกที่8นะครับดาวอาทิตย์นะครับ ก็ย้ายเดินถอยมาเหมือนกันนะครับเดินถอยมานะครับ เรามาดูดาวพฤหัสกันดาวพฤหัสก็อยู่ในราศีธนูนะครับก็ได้มาตรฐานเกษตรนะครับ เป็นมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานเกษตรอยู่ในนวางลูกที่8นะครับดาวอังคารนะครับ แล้วก็เป็น ได้นวางปูเอก อีกดวงหนึ่งครับที่ได้นวางปูเอกวันนี้ดาวเรียงตัวกันอยู่ในระหว่างที่ดีนะครับเยอะมากนะครับเรามาดู ดาวศุกร์นะครับอยู่ในราศีสิงห์นะครับดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์เป็นมหัตโนแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในนวางลูกที่7นะครับแล้วก็อยู่ในนวางตัวเองด้วยนวางดาวศุกร์นะครับก็ได้มาตรฐานเป็นบริสุทธิ์นะครับได้เป็นนวางบริสุทธิ์นะครับ เรามาดูดาวเสาร์นะครับก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับในราศีธนูนะครับ ดาวเสาร์นี่ก็เป็นมหัตโนแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็อยู่ในนวางลูกที่8นะครับดาวอังคารนะครับก็ลูกที่8ดาวโทษทีนะครับอ๋อใช่ลูกที่8ดาวอังคารนะครับ ก็ได้นวางปู่เอกนะครับได้นวางปู่เอกด้วยนะครับ ก็ดาวเรียงตัวดีนะครับนี้มาดูราหูนะครับที่เพิ่งย้ายไปด้วยนะครับก็ย้ายมาเกือบจะครึ่งเดือนแล้วนะครับ ได้มาตรฐานนะครับเป็นนิดนะครับอยู่เป็นเทสาตีแห่งฤกษ์ได้มาตรฐานเป็นนิดนะครับอยู่ในวางลูกที่9นะครับดาวพุธนะครับ มาดู พระเกศนะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับพระเกศก็อยู่เป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็อยู่ในนวางนะครับลูกที่7นะครับดาวจันทร์นะครับได้มาตรฐานปู่เอกด้วยนะครับได้นวางปู่เอกไม่ใช่ได้มาตรฐานนะครับได้นวางปู่เอกนะครับ แล้วก็สุดท้องน้องสุดนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับก็อยู่ในนวางนะครับเป็นมหัตโนแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็อยู่ในนวางลูกที่7นะครับดาวศุกร์นะครับ ดาวเรียงตัวดีๆอย่างนี้นะครับก็ท่านอาจารย์ยาก็ได้ ทดลองวางเลขให้นะครับก็เอาเลขไหนดีเด่นนะครับแล้วก็เอาไปใช้กันนะครับได้ทั้งวันนะครับ ท่านอาจารย์ยาก็ ให้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ9นะครับ9ครับตัวที่2ก็คือ ดาวจันทร์นะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็ ให้ ตัวถัดมาก็คือ7นะครับ แล้วก็3แล้วก็6นะครับ6นี่ถ้าวางแบบเดิมก็จะเป็นตัวห้อยนะครับวางเป็นตัวห้อยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับท่านอาจารย์ยาให้แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าแต่ละราศีนี้โชคลาภเป็นยังไงนะครับเราก็มาดู ราศี แรกเลยก็คือเมษนะครับ เมษนะครับลัคนาอยู่ตรงนี้นะครับก็มีดาวมฤตยูกุ้มนะครับโชคลาภของคนราศีเมษนี่ก็ต้อง คือโชคลาภมันมาพร้อม เขาเรียกว่าอะไรอะความไม่แน่นอนนะครับก็คือให้ระวังเรื่องการเงินไว้ นะครับ ก็คือมีเงินเข้ามามากก็ใช้มากพอใช้มากก็ใช้เกินตัวนะครับก็ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษแล้วก็ ระวังแบบเขาเรียกอะไรเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะครับไปตรวจดูให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลทำให้เสียหายได้นะครับ มาดูดาวโทษทีครับมาดูที่ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนะครับเรื่องโชคลาภ ก็ จะบอกอย่างนี้ คนพฤษภถ้าเคยทำความดีไว้ จะได้รับผล บุญ มานะครับได้รับผลบุญในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้า คนราศีพฤษภ เคยทำอะไรที่ไม่ดีไว้ผลไม่ดีก็จะตามมาครับช่วงนี้ต้องระวังทำดีได้ดีครับทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดีนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับเรามาดูชาวเมถุนกันนะครับชาวเมถุนนี่ ตั้งแต่ ราหูย้ายมาเนี่ย เขาเหมือนความทุกข์นี้ออกจากตัวไปเลยนะครับคือดีมากๆเลยนะครับคือโปร่งโล่งสบายจะทำอะไรจะทำการค้าอะไรจะคิดอะไรจะทำอะไรปลอดโปร่งหมดนะครับดี เกือบทุกอย่างนะครับดีเกือบทุกอย่างนะครับแม้แต่เรื่องโชคลาภนะครับเรามาดู กรกฎกัน กรกฎนี้ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ชาวกรกฎต้องมีศรัทธานะครับในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาต้องมีศรัทธาในตัวเขาเองและอีกอย่างหนึ่งคืออย่าไปฝากใคร ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าฝากใครเด็ดขาดไม่ว่าเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ รับฝากเขามาดีกว่านะครับอย่าไปฝากเขาเช่นไปฝากเขาซื้ออย่างเงี้ยไม่ได้ครับ รับฝากเขามาเลยฉันซื้อให้เนี่ยแหละครับจะโชคดีนะครับแล้วก็เรื่องบ้านเรื่องได้จากบ้านได้จากรถนะครับ มาดูชาวราศีสิงห์กันนะครับราศีสิงห์นี่โชคลาภเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้จาก โอกาสใหม่ๆนะครับในสิ่งใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆนะครับก็ มีผลทางด้านการงานที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือคิดทำอะไรใหม่ๆได้นะครับ เรามาดูชาวราศีกันนะครับ ครับทุกทีนะครับชาวราศีกันนะครับ ชาวราศีกันนี่จะบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า โชคลาภของเขาได้จากความรู้ความสามารถของตัวเองล้วนๆนะครับ เวลาทำอะไรคือให้คิดไว้เลยว่าตัวเองเนี่ย ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและมีความสามารถนั้นๆก็จะเกิดผลสำเร็จนะครับก็ไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับเข้าใจตัวเองให้มากแล้วก็เขาเรียกอะไร ความรู้ และสังคมที่ตัวเองอยู่นั่นแหละจะทำให้ตัวเองมีโชคลาภนะครับ เรามาดูชาวราศีตุลกันนะครับราศีตุลนี่นะครับจะ มีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆก็ต้องอดทนเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วยคือตัวเองอาจจะไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะไปสัมผัสไม่อยากจะไปรับอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยโชคลาภจะได้จากทางนั้นนะครับในการที่เราต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละครับโชคลาภจะมานะครับหรือว่าอะไรที่ไม่เคยทดลองแล้วลองทดลองดูนะครับในสิ่งใหม่ๆก็จะได้มานะครับ เรามาดูชาวราศีพิจิกกันนะครับพิจิกนี่นะครับ มันต้องหมั่นทำความดีนะครับให้สังคมนะครับ แล้วผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะครับโชคลาภของเขามาจากอย่างนี้ครับทำเพื่อสังคมทำเพื่อคนอื่น นะครับ ทำให้คนอื่นคือคนอื่นเดือดร้อนมาเราช่วยได้เราช่วยนะครับแล้ว เขาเรียกอะไร บุญมาพระวาสนาส่งก็จะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์เรานะครับช่วยเหลือเรานะครับในสิ่งนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าไม่มีใครทำอะไรชาวราศีพิจิกได้นอกจากตัวเองเท่านั้นนะครับ เรามาดูราศีธนูกันนะครับราศีธนูนี่นะครับโชคลาภนะครับจะต้อง ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆต้องกล้าทดลองทำต้องกล้าที่จะเช่น เคยประกอบอาชีพแบบนี้อยู่ต้องกล้าลองเอาอาชีพใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ลองที่กล้าที่จะรับเพื่อนใหม่บ้างคบค้าสมาคมคนใหม่ๆนะครับกล้าตัดสินใจอะไรใหม่ๆนะครับ หรือ ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเราก็ลองเปิดใจดูนะครับก็จะมีผลให้ได้รับโชคลาภนะครับ เรามาดู มังกรนะครับชาวราศีมังกรเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า จะได้โชคลาภจากการ ทำงานหรือคนที่อยู่ในสังคมคือต้องแบบลับๆด้วยนะ <laughs> ต้องแบบไม่เปิดเผยทำอะไรที่ไม่เปิดเผยนะครับทำอะไรที่เป็นอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะครับ คือตัวเองไม่เปิดเผยตัวตนน่ะ ก็ จะประสบความสำเร็จนะครับ เช่นอะไรเช่นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานโซเชียลที่ไม่เห็นหน้าค่าตาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้นะครับเขาก็จะมีโชคลาภทางนี้นะครับ ก็มาดูชาวราศีกุมนะครับ ราศีกุมเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่า เขาจะได้รับโชคลาภกับสิ่งเก่าๆอะไรที่เคยผ่านมาแล้วเก่าๆนะครับ เช่นบ้านตัวเองเนี่ย บ้านเก่า ที่เคยอยู่มานานแล้วเนี่ย ได้จากตรงนั้นหรือว่ารถเก่าๆรถของตัวเองอะไรเงี้ยที่เคยอาจจะขายไปแล้วด้วยซ้ำหรือว่าเปลี่ยนมือไปแล้ว ก็เลขนั้นก็ใช้ได้นะครับได้จากสิ่งเก่าๆนะครับได้จากของโบราณโบราณเลยก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับว่าไปได้ไหมนะครับว่ามีไหมนะครับ เรามาดูราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ย จะบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้ามีหุ้นส่วนหรือมีคนคอยสนับสนุนหรือว่าคนที่แบบเหมือนกับร่วมมือกันอะร่วมมือสิ่งอะไรสักอย่างที่มันแปลกๆใหม่ๆนะครับทำแบบว่า คนไม่เคยทำกันเลยเงี้ยจะประสบผลสำเร็จได้รับโชคลาภทางนั้นนะครับเขาก็จะ ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรได้รับชื่อเสียงด้วยนะครับคนราศีมีนต้องกล้าที่จะ เขาเรียกอะไรกล้าร่วมมือกับคนอื่นน่ะคือจะเอาของตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาของคนอื่นเข้ามาผสมปนเปด้วยนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับทั้ง12ราศีที่ว่าโชคลาภเข้ามาจากทางไหนแต่ตอนนี้นะครับก็มาดูเลขที่ท่านอาจารย์ยาลองจับให้นะครับจับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หรือว่านักศึกษาหรือว่าผู้ที่เรียนเข้ามาศึกษาการเรียนการดูเลขดีเลขเด็ดนะครับ ของทางสถาบันที่เคยเปิดสอนไปนะครับก็ลองจับกันดูว่าได้อย่างนี้ไหมนะครับ ท่านอาจารย์ยาจะให้2ตัว8ชุดนะครับและของผมอีก2ชุดนะครับวันนี้มีแค่อย่างละ10ชุดเท่านั้นนะครับทั้ง3ตัวท่านอาจารย์ยาก็ให้แค่8ชุดนะครับและของผมเสริมไปอีก2ชุดก็เป็น10ชุดนะครับก็มาดูกันนะครับ แล้วก็อยากจะบอกกันเลยว่าคราวที่แล้วถูกกันไหมครับนะครับก็มีนะครับ398ที่ให้ไปท่านอาจารย์ยาให้ไปก็โดนข้างบนโต๊ะนะครับถ้าท่านไปกลับดูนะครับแล้วก็มี59นะท่านอาจารย์ยาให้95นะครับก็ถ้ากลับก็ได้นะครับก็ถูกแน่นอนนะครับก็ลองดูนะครับลองดูกัน ชุดแรกนะครับท่านอาจารย์ยาให้นะครับก็คือ ชุดแรกเลย26ครับ26นะครับ ถ้าดูไม่ทันยังไงก็ดีกลับไปดูนะครับแต่ผมจะให้ช้าๆนะครับ ชุดที่2ก็คือ27นะครับ27นะครับ ครับผม ถัดมานะครับก็คือ36ครับ36นะครับ73ครับ แล้วก็76ครับ แล้วก็9นะครับ96ครับ แล้วก็92ครับ92นะครับ แล้วก็57ครับ ครับท่านของท่านอาจารย์ยาหมดไปแล้วนะครับ8ชุดนะครับตอนนี้ก็มาเป็น ชุดที่ผมเพิ่มเติมให้นะครับของผมให้คือ5 6ครับ ครับแล้วก็5 3นะครับ ดูไม่ชัดยังไงกลับไปนะครับก็กลับไปนะครับตอนนี้ก็มาขึ้น3ตัวนะครับ3ตัวท่านอาจารย์ยานะครับชุดแรกนะครับท่านอาจารย์ยาให้2 5 7ครับ2 5 7นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย5 7 3ครับ แล้วก็5 7 6ครับ แล้วก็6 2 7ครับ ครับแล้วก็7 3 6ครับ แล้วก็7 9 2ครับ แล้วก็9 2 5ครับ แล้วก็3 9 6ครับ ของท่านอาจารย์ยาก็ครบไปแล้วนะครับ8ชุดนะครับก็มาของผมนะครับก็ ให้3 5 6ครับ แล้วก็9 5 3ครับ ครับผมก็จบหมด ทุกชุดแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากจะ บอกท่านผู้ชมแล้วก็ท่านสมาชิกหรือว่านักศึกษาที่เคยติดตามเรานะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางสถาบันเรานะครับก็อยากจะบอกว่ามีงานบุญร่วมกฐินนะครับที่วัดบ้านพาดนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับไปร่วมทำบุญกันนะครับแล้วก็เราก็จอกกันที่นี่ก็วันที่18นะครับก็ประมาณเวลาประมาณตี 4 ตี 5นะครับก็จะไปถึงวัดบ้านพาดก็ตอนช่วงเช้านะครับก็ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะไปทำบุญที่ไหนแล้วมีโอกาสได้ไปแถวนั้นหรือว่าอยากจะไปทำบุญร่วมกันก็ไปเจอกันได้ที่นั่นนะครับก็จะมี เขาเรียกอะไรโรงทานฟรีนะครับแล้วก็มีการดูดวงให้ฟรีด้วยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเพราะว่าท่านอาจารย์ยาบอกว่ายอดนี่ก็ประมาณแสนกว่าแล้วนะครับที่ได้ในงานบุญกฐินนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่ติดตามนะครับก็ยอดไลค์ยอดแชร์ก็ดีขึ้นมานะครับก็อยากให้ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางสถาบันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมทัศน์ ตักศิลาลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ